ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้แก๊สใช้แค่แสงแดดก็เพียงพอแล้วครับ ใช้อบแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร หรือแปรรูปอาหารได้หลากหลายอย่าง ใช้งานง่ายคล้ายๆโดมพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ แต่ตัวนี้เราย่อส่วนลงมาขนาดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรคูณสอง เมตร สูงประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร ด้านในจะมีตะแกรงถาดอลูมิเนียมขนาด เก้าสิบห้า เซนคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตรจำนวน สาม ชั้น ชั้นละ สอง แถว รวมเป็น หก ถาด โครงสร้างหลักจะเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ บางส่วนจะเป็นอลูมิเนียม และมีแผ่นโพลีคาร์บอเนตใสหนา หก มิล ปิดล้อมรอบและเป็นหลังคา มีล้อพลาสติกสีขาวขนาด สอง นิ้ว หก ลูก แผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนขนาด สิบสอง โวลต์ สิบ วัตต์ ใช้ร่วมกับพัดลมขนาด ห้า นิ้ว สิบสอง โวลต์ มีสวิตช์ปิดเปิดมาให้ด้วย ข้อดีของพัดลมตัวนี้นะครับ จะช่วยระบายความชื้นในตู้ ทำให้แห้งเร็วใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก เพียงแค่เอาผลิตภัณฑ์ที่เราจะอบใส่ลงไปแล้วเข็นไปตากแดด แค่นี้ก็จบแล้วครับ ตรงบานประตูติดแม่เหล็กไว้ให้ด้วย ป้องกันฝุ่นและแมลงที่จะมาตอมได้เป็นอย่างดี ทำให้สะอาดไม่มีสิ่งเจือปน ทนทานทนแดดทนฝนและประหยัดพลังงาน ช่วงนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ ใครสนใจทักแชทเข้ามาได้เลยครับ